ฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ กับอยู่กับแม่กับลูกสามคนพี่น้องเอ้ย
ห้างลูกสาว
แม่ฮ้างลูกสามเนาะ โดยเนาะ อายบ่าวบ่เนาะ อายบ่าวบ่
อ่าฉันแบบ
น้องน้ำเพชรนี่จักปีแล้วเนาะน้องน้ำเพชรนี่
บอกให้ไหม
9
9 ปี แล้วน้องหลานนี่เด้จักปี
3
3 ปี
3 ปีป้า
ผู้อ้ายกกเด้จ้ะ
10
10 ปี 10 9 3เนาะ โดยผู้นี้ก็นั่นผู้อ้ายก็ท้ายปีหัวปีได้เนาะ
โดยมาแล้ว
โดย แต่พี่น้องเปิดภาพมาก็อยู่กับรถหัวหน้าทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โตมื้อนี้มาแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานทางเอื้อยน้ำเพชรบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าผิดพี่น้องเอ้ย น้องน้ำเพชรเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวสวัสดีก็ครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่ามา ฮอดเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะทางแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ลืมทักทายสบายดีพี่น้องแล้วเนาะ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ โตมื้อนี้ก็มาไกลพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฮอดแก้งกระเบาพี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกนะพี่น้องเอ๋ยที่ว่าบ่าวสาลีได้มาฮอดแก้งกระเบาพี่น้องเอ๋ย มาอัปเดตข่าวสารทางเฮือนน้องน้ำเพชรพี่น้องเอ๋ยเนาะที่ว่า บ่าวแสนเพิ่นพามามื้อนี้พี่น้องเอ๋ยคือเก่าพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ไปถามข่าวทางเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะ โตเอาเลย อันนี้ก็น้องน้ำเพชรนะ สบายดีเด้อเนาะสบายดี
โดย
สบายดีเด้อแม่ตู้เนาะ โดยเนาะ อันผู้ใดเนาะอันเป็นน้องน้ำเพชรเนาะเพิ่นว่า
น้องน้ำเพชร
เด้ผู้นี้เอ้าน้องน้ำ
ไปเสร็จแล้ว
ผู้นั่นบ่เนาะ
เพชรออกมาก่อนไว้
อยู่ใน
โดยโดยโดย
เพชรเลย
เลี้ยวหาบ่เห็น
ออกมาเรียกกันลูก
โดย
เมื่อกี้เดี๋ยวผมยืนอยู่เดี๋ยวนี้
โดยเนาะ
ออกมาน้ำเพชรได้ยินบ่
ออกมาหาพ่อเลย
<laughs>
ออกมาหาพ่อกันไว้เฮ็ดเวียกก่อน
เพิ่นไปเบิ่งโมงว่าฮอดโมงไปโรงเรียน
ไปเบิ่ง
โอ
แล้วบ่
โมง้
ไปโรงเรียนบ่
โดยแม่นแล้วเพราะว่าย่างไปเด้
โดยจะอยู่นี่จากโรงเรียนนี่ไปไกลบ่เอ่ย
เลย โดยไกลประมาณหลักกว่าๆ
โธ่ไปไกลเนาะ
มีแล้วบ่แม่นเดียว
อ่ะๆๆไกลเนาะ
ของรักของเดียวตัวนี้ไป
ย่างไปแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามีรถมีรางนี่ก็สิสำบายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวให้เพิ่นชื่ออันขอ
อืม
รถไฟฟ้านำเพิ่น <laughs> พอได้ส่งลูกไปโรงเรียน
มื้อนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมากับบ่าวแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ โตพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดแม่ตู้อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดยค่อยได้เดียวดีแฮง
โดยเนาะอยู่ดีมีแรงอยู่เนาะ
อยู่ดีมีแฮงโอ้ยโดย
โดยโดยโดยเนาะ
ไปได้แล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะอันนี้บ่น้องน้ำเพชรน่ะ
โดยแม่นแล้วอันนี้แหละ
แม่นแหละ
เด้อเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะที่ว่ามาทางทีมงานบ่าวแสนเนาะเพิ่นได้มาช่วยเหลือน่ะเป็นจั่งใดเนาะไปเห็นกันจั่งใดเนาะ
อ๋อ แต่กี้ผู้ข้าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วไปขออยู่เรือนเพิ่นอยู่ในบ้าน
โดย
แล้วทางพ่อจิตพ่อแสนเพิ่นละมาสัมภาษณ์หั้นนะแล้วมี
โดยโดย
อันแม่ฮักเพิ่นติดต่อให้
โดย
เพิ่นละว่าเพิ่นมาช่วยเหลือแล้วบอกว่าผู้ข้าทุกข์ยากนี่แหละบ่มีเรือนอยู่
โดยเนาะ
ผู้ข้าเลี้ยงลูกสามคนกับแม่ผู้หนึ่ง
ลูกสามคนกับแม่ผู้หนึ่ง
นั่นแหละโดย
โอ้โดยโดยโดย
ขออยู่เรือนเพิ่นอยู่ในบ้านเรือนอันเจ้าของดินนี่แหละ
โดยแบบ โดยโดย
บัดนี้เพิ่นมาพ้อเพิ่นก็เลยได้มาช่วยเหลือ
โดย
ซื้อดินปลูกกับปลูกเรือนให้
โดยเนาะ
โดย
โดยโดยโดย เป็นแม่ฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กับอยู่กับแม่กับลูกสามคนพี่น้องเอ้ย
ห้างลูกสาม
แม่ฮ้างลูกสามเนาะ
โดย
โดยเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นที่ละ
หลังเรือนหลังนี้เนาะที่ว่าบ่าวแสนได้ปลูกไว้ให้เนาะกับ
โดย
บ่าวจิตกับทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
ทีมงานเพิ่นพอจิตพอตา
โดย
ว่าได้มาช่วยเหลือปลูกเรือนให้
พอแสน
โดยโดยโดย
ทีมงานเพิ่น
โดย อืม มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่เอ่ยมื้อนี้
กินกระเดียดกระดอหลายก็เอาลูกเอาไว้
แล้วเลยเด้
แล้วแล้วบ่
โดยแล้วแล้ววานนี้
แล้ววานนี้
โดย
แต่ละมื้อก็ไปเกี่ยวข้าวบ่เอ่ยแต่ละมื้อ
โดยมันแล้วไป
ไปจั่งใดเกี่ยวข้าวเราเองบ่หรือว่ารับจ้าง
ไปรับจ้างหั้นนะเพิ่นก็บ่ได้จ้างดอกแต่ว่าไปเกี่ยวช่วยเพิ่นก็เพิ่นจะเอาข้าวให้
เพิ่นก็บ่ได้บอกดอกเฮาไปเกี่ยวเพิ่นเอาให้
โดย
เพิ่นว่า
โดยโดยเพิ่นให้จั่งใด
บ่จัก
ก็บ่รู้คือกัน
แล้วแต่เพิ่นสิให้สิบ่
โดยแม่นแล้วแล้วแต่เพิ่นสิให้ถ้าบัดเพิ่นปั้นพู้นแหละจักเพิ่นสิให้แนวใดแหละ
แล้วแต่เพิ่นสิให้
โดยโดยเนาะ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้สิเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ของเพิ่นบ่ได้บอก
ถ้าว่าไปเกี่ยวรับจ้างนี่เพิ่นให้มื้อละเท่าใดเอ่ย
เพิ่นไปเกี่ยวรับจ้างแล้วเพิ่นให้วันละ150,000
กันเนาะ
วันละ150,000
โดยแม่นแล้ว
อืม แต่ละมื้อก็ไปเกี่ยวข้าวสิบ่เอ่ย
โดยแม่นแล้วไปเกี่ยว
โดยโดยเนาะ
อย่าถือลูกหลาน
ฮ้านไปโรงเรียนบ่
โดย
<laughs> ฮอดเวลาแล้วเนาะน้องน้ำเพชรสิไปโรงเรียนน่ะอันนี้บ่ลูกชาย
เด้ผู้นี้แหละ
กกโดยแม่นแล้ว
กกน่ะ โดยโดยเนาะ
เพิ่นผู้บวชนำแม่นผู้เสียให้เพิ่นบวช
อ๋อมีคนเสียบ่มื้อนี้
โดยแม่นแล้วเพิ่นเสีย
แม่นแหละ ลูกแม่ฮักเพิ่นในถึงเพิ่นเสีย
อืม
เสียแล้ว
โดย
เพิ่นบวชนำ
โดยโดยโดยเสียใจนำเด้อเนาะ
นอนเด้อเอารถไปขึ้น
โต
FC ก่อน
อันนี้นี่ผู้น้อยๆนี่ชื่อหยังน้อน้อยๆนี่
น้องสุขสวรรค์
น้องสุขสวรรค์
โดยมาแล้วชื่อแท้เพิ่นก็ชื่อลิ้นเลยชื่อน้องปักเป้า
อยากเสด็จ อยากเสด็จก็มี
น้องปักเป้า
<laughs> โดยมาแล้ว
เนาะ
ชื่อลิ้นน้องปักเป้าชื่อแท้น้องสุขสวรรค์เพิ่นเกิด
โดย ผู้หญิงหรือผู้ชายเอื้อยนี่
ผู้หญิงได้
ผู้หญิงบ่
โดยมาแล้ว
หน้าคือผู้ชายเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวกล้องเพิ่นบ่ได้
แม่นเด็กเว้าสดีก็คิดว่าเป็นผู้ชายผู้ใดนี่
ใครเห็นก็ว่าผู้ชายได้
เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ว่าผู้หญิง
ผู้ชาย
ว่ามันคือผู้ชายเด้
โดย ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกสาวหลา
มีลูกคิวดู
อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
เฮ็ดน้องลูกหล่ะ
ตรงนี้
แต่ คำบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่เอื้อยอยู่ในบ้านในเรือนเนาะสิ
ก็บ่มีเวียกเฮ็ดได้เนาะ
บ่มีเวียกเฮ็ด
โดยแม่นแล้ว ก็มีแต่เสียหญ้าและปลูกผักปลูกหยัง
เสียหญ้าปลูกผักสิเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อยู่แต่ละมื้อเนาะ
หาเงินมาเฮ็ดรั้วโดย
เฮ็ดรั้ว
บ่ได้ไปรับจ้าง
นี่
คันบ่ได้ไปรับจ้างก็
เด้อพี่น้องเอ้ย
ใจดีมากอยู่ฉันแบบ ชิงเอาไหม ฉันแบบเอากิน
<laughs> โอ้ย
เด้
ฉันแบบใจดี
อายบ่าวบ่เนาะอายบ่าวบ่
ฉันแบบให้
น้องน้ำเพชรนี่จักปีแล้วเนาะน้องน้ำเพชรนี่
บอกเพิ่นไหม
เก้า
9 ปี
4
แล้วน้องหลานนี่เด้จักปี
3
3 ปี
3 ปีปลาย
ผู้อ้ายกกเด้จ้ะ
10
10 ปี10 9 3เนาะ
โดย
โดยผู้นี้ก็นั่นผู้อ้ายก็ท้ายปีหัวปีได้เนาะ
โดยมาแล้ว
โดยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเรือนซานบ้านช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยใกล้สินี่บ่าวแสนมามื้อนี้อัปเดตมันเฮ็ดจั่งใดเนาะเอื้อยมื้อนี้
ได้ดื้อเลย อ๋อเพิ่นมาแจ้งข่าวว่าให้ถามแล้วเพิ่นเฮ็ดเรือนครัวให้
เรือนครัว
โดยมาแล้วเพิ่นให้ผู้ขาไปถามช่างว่าตั้งเสากับเทคานแล้วเพิ่นสิเอาเท่าใดหั้นนะเพิ่นมาแจ้งข่าวดีทาง
โดย มาแจ้งข่าวดีเนาะ
โดย
โดยเนาะ
ต้อง
เทอยู่หม้องใดเอื้อยหม้องใด
อยู่ทางหลัง
อยู่ทางพุ่นบ่
โดย
เดี๋ยวพาน้องไปเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัว มันบ่กัดบ่บ่กัดมือน้อยเด้อฮะ เนาะพี่น้องเนาะตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะว่า หม้องเฮ็ดเรือนครัวแม่นบ่เอื้อยบ่
เอา อันนี้ก็ไม้ทางพ่อแสนเพิ่นสั่งมาไว้
ไม้บ่
โดยมาแล้ว
โดยเนาะ ตัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรือนครัวเนาะ ปลูกหม้องนี้บ่เอื้อย
สิเจาะออกมาทางนี้
ก็เอาหม้องนี้เนาะ
โดยมาแล้วเจาะมาทางนี้
มันคือค่อยแท้เอื้อย
มันเป็นดินบ่อน่ะไดดินอันสูงตามสูง
โอ
นี่ก็ยังไผ
้ โดย ปลูกเรือนครัวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ต้องเอาหินมาเทเนาะเอื้อยเนาะแม่นบ่
โดย
แต่ว่าหินนี่เราสิเอามาจั่งใดเอื้อย
ดินมันก็บ่ถูกช่วงมันก็ยากยากได้
แม่นเนาะ
นอกจากอันเราก่อขึ้นแล้วซื้ออันทรายเปื้อนนำเพิ่นหั้นนะมาถม
ทรายเปื้อน
โดยแม่นแล้วทรายเปื้อน
โดย รถหนึ่งเท่าใดเอื้อยเพิ่นเอา
รถหนึ่งประมาณ300,000นี่แหละคือว่า
300,000
โดย
โดย 300,000เนาะ เทนี่ประมาณจักรถนี่เอื้อยถ้าเอื้อยคิดว่าประมาณจักรถ
หลายรถเติบหั้นแหละโดยแม่นแล้ว
หลายรถบ่ อ๋อมัน
อย่างมันเป็นดินทราย
ก็เนินลงเนาะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแล้วมันเนินลง
แม่นพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยหาบ่ฮ้อนแดดบ่
<chuckles>
ฮ้อนแดดบ่
อุ้มนมมาเลย
เอานมมาให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ
นมผู้แสนซื้อมา
<laughs> อันนี้ก็นมทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นเอามาต้อนมาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ย
โดย เอาอุ้มเอาลูกอะ
เด้อพี่น้องเนาะ ปลูกเรือนครัวอยู่หม้องนี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
โดยอันนี้บ่เอื้อยที่ว่าเอื้อยปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นี่บ่
โดยแม่นแล้ว
ปลูก
คันมื้อใดผู้ข้าบ่ได้ไปรับจ้างผู้ข้าก็เสียหญ้าปลูกผักอยู่ในสวนนี่แหละ ปลูกพอได้กินนี่แหละพอบ่ได้ซื้อหมูเราก็บ่มีเดะ
โดย ทำได้ขายนำอยู่บ่เอื้อยหรือว่ามีพอจะได้กินบ่
บ่ได้ส่วนหลายมีแต่เพิ่นมาขอ <chuckles> บ่ค่อยได้อันขาย
โอ้ โดยเนาะส่วนหลายมีแต่เขาเจ้ามาขอเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
โ
เทื่อเพิ่นมาว่าขอแหน่เด้อว่าบ่มีก็ว่าสิเอามาซื้อหั้นนะ
ดย
ผู้ข้าก็บ่ได้ขี้ถี่เนาะของขาย
โดยเนาะ
โดย
ตามน้ำใจเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
มีหยังเราก็แบ่งปันถ้าเรามีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวปลูกผักปลูกหญ้า โอ้หมากหุ่งนั่นคือโลกที่เอื้อยบ่พันธุ์หยัง
บ่รู้พันธุ์เลย
ต้นน้อยๆก็เป็นแม่หมากพี่น้องเอ้ยไง
บ่รู้พันธุ์เลย อันนี้น่ะยังอันบิดไปตำได้หลายแต่กี้หั้นดกกว่านี้
ตัว แม่นบ่เอื้อย
โดยแม่นแล้ว
โอ้
บิดไปตำแล้วก็มันสุกเดะ
กกต่ำๆหนึ่งประมาณวาหนึ่งใช่บ่จักพี่น้องเอ้ยไงเต็มอะยะอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย อยู่ทางหลังน่ะก็ดกทางหลัง
แม่นบ่เอื้อย
โดย
อันนั้นเป็นนาไผเอื้อยบ่
นาเจ้าของดินบ่อนผู้ข้าซื้อนี่
แม่นบ่หม้องนี้บ่
โดย
แต่กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยพู้ โตพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ช่วงคือว่าแน่เนาะเป็นยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ดีแต่ว่ามื้อนี้เอื้อยเพิ่นบ่ได้ไปหาเกี่ยวข้าวเนาะซั้นก็มาผิดจังหวะก็บ่ได้ถ่ายอัปเดต
โดย คือซั้นก็ยังอันนั่นแหละอยู่หน้านาพู้นแหละ
<laughs>
<chuckles> ผู้ข้าไปเกี่ยวอยู่ทุ่งนั้นพู้นเดะ
ไปมื้อวานนี้บ่เอื้อย
โดยแล้วแล้ววานนี้ไปได้7 มื้อแล้ว
แล้ววานนี้ 7มื้อ
โดยแม่นแล้ว7มื้อ
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นกู้มื้ออื่นน่ะเพิ่นปั่น
นา มื้อนี้เพิ่นกู้
แล้วกู้แล้วมื้อนี้หั้นนะ
เอื้อยเพิ่นก็ปั่น
มื้ออื่นเพิ่นก็ปั่น
อ๋อ โดยๆแล้วมื้ออื่นก็ได้ไปปั่นนำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะ
โดยมันมีอันคนหลายอยู่
โดย
มีแต่เราไปช่วยเพิ่นเกี่ยว
เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเข้าห่มเอ้ยไป มันฮ้อนแดดได้เพิ่นว่าซะดีก็ได้ไปเอ้ยไป
เงินมาเลาะเบิ่งสวน
ว่าสิเลาะอยู่บัดนี้ก็มันหลายพี่น้องเอ้ย
หลายและผู้ค้าปลูกอ้อมไปเลยทางนั้น
หรือว่าเข้าไปเบิ่งก่อนกันเนาะ
โดย
ไปๆเอ้ยไป
เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง
เดี๋ยวเนาะให้ตั้งเอื้อยเพิ่นพาเลาะเบิ่งเนาะว่าปลูกหยังแหน่พี่น้อง
นี่ก็มะเขือ
แม่น
ปลูกมะเขือแล้วก็มะฮุ่ง
คนดุคนมันนี่
โดยบวบพร้อมบวบก็เป็นหมากแล้ว
ว่าแซนเจ้าเคยเห็นบ่ว่าแซนนี่ หมากหุ่งนี่
เราเคยเห็นอยู่แล้วเพิ่นนะ
เคยเห็นเนาะอ๋อทักทายสบายดีเด้อสบายดีเนาะว่าแซนเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อว่าลืมสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย
มอง มองสถานที่เฮาสิยกเด้นี่
หม้องนี้บ่ว่าแซน
หากบ่ฮอดพี่ดอก
เอ้ามันสิบ่ปลูกบ่ตำผักตำหญ้าเพิ่นบ่ว่าแซน
เฮาลื้อออกแล้ว
ง่ายออก
เนาะ
ลื้อออกก่อน
โอ้เสียหลายเด้อข้อย เบิ่งแหน่
ปลูกไม้เนาะเอ้ยเนาะ
โดยปลูกใหม่แล้ว
มันก็ มันเด้มันก็
ประมาณคันนี้ขึ้น3เนี่ย
มันก็กว้างเติบเนาะ
ประมาณนี้กุ๊กหุ้มน้อย
โดยประมาณกบ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ประมาณ3 เมตรปลาย3 เมตรนี่แหละ3 เมตรถ้วนนี่แหละพี่น้องเนาะ
3 เมตรพี่น้องเอ้ย
เอาเครื่องไว้แล้วก็เพิ่นมาย่อ ย่อแล้วก็ เทก่อขึ้นเทคานไว้นะแล้วก็เอาดินมาถมใส่บัดนี้ เนาะแต่ว่าไม้เฮาก็มีแล้วไม้เฮาพี่น้องเนาะ
เด้อ โดย
นี่มันก็อีกขั้นตอนหนึงตัวนี้
เดี๋ยวแต่
แต่ว่าให้ต้นเริ่มต้นเฮ็ดตัวนี้ก่อน
มันยังขาดเดือยังบ่แซนบ่
ขาดเรือบ่
แม่น
กาเนาะหลังคาแหละพี่น้องเนาะ
หลังคา
หลังคาเฮาแหละ
ค่าเลยกะ
หลังคา
เลยตั้งหา ถามข่าวๆเนาะ เอามาต่อกันเลยเนาะ
โดย
มันเลย
<laughs>
กินเก่งเบิดเลยไม่เท่าอ่ะ
เด้อ ขาดต่อ
คักแน่ดีเนาะ
เอาขึ้นนะ
เอ้าเว้ย
ขึ้นนะ
ต้องเอากล้องใหญ่รถแบบนี้เนาะ
ตะกี้
ขนาดว่าซื้อกล้องใหญ่มาให้กินกล้องเดียวอิ่มรถ
กองใหญ่ให้นั่ง
ข้อยตะกี้ว่าบ่แซนข้อยคิดว่าผู้หญิงผู้ชายได้นี่
ฮะ
แล้วว่าเป็นลูกสาว
มันจะกล้องแล้วนี่
เบิดเกือบแพ็คหนึ่งเลย
ลืมแล่นเลย
เหลือสามกล่องเขาเหรอต่อไป
อันนี้ก็หมด
<laughs>
<laughs>
ศพหนึ่งเหลือสามกล่อง
เอ อ
เอาเจ้า
กินดีขนาดเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อดเอาเถอะ
นั่งกินให้หมดบัดเดียว
อันนี้ไม่ว่าจะเอาฝากมารถตลาด
น้องลูกน้องเนี่ยก็เอาไว้เชื่องไว้
ไม้นี่บ่จักเส้นบ่แซนนี่
มา
เชื่อแน่รถ
19 เซน
บัดไม่มันเอาไป
19 เบิดนี่
19
แล่นไป
โดย 19 เซน
19 เส้น
หมดเลยกองไป
มาแต่ไกลเพิ่นได้นี่มาแต่ซิโนพู้น
พอโต
ฝากรถตลาดมาจังได้นี่ก็
กระจาดได้ไหน
แค่นี้แล้วมีแฮงใจแล้วได้ไม้แล้ว
มาเด้อ เนาะ
ตะกี้น่ะมันบ่เมื่อกี้แต่เฮือนนี่เฮาต้องเฮาได้สั่งเอาเด้
เอาเลยพี่น้องเอ้ยมาต่อกันอีก อ๋อฮอนไม้เป็นได้กินนี่เนาะ
โดยแล้ว
ลืมไปแล้วนี่
นี่แหละ
ใช่
ไม้เป็น18บ่คือ 19
ไม่เส้น19
ไม้สิ้น19เศษ
โดยมาแล้ว 19
ก็เสร็จ
โดย
โทรศัพท์ตัดบ่
ไม่เส้น
แม่นโทรศัพท์มันฮ้อนเนาะ โทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย
ต้องติดพัดลมใส่แล้ว
ต้องแบบเอาน้ำแข็งน้ำก้อนใส่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาเก่งพัดลม
ใช่ แม่ง
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
โทรศัพท์ราคาถูกมันก็ซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันบ่ค่อยมีงบประมาณปานใด
อากาศร้อน
เหีย
เอาไผเห็ด
<laughs> อากาศร้อนมันก็ตัดเนาะ
อัน
แม่น
อืม
สูงมานี่แหละ
โดย
เพื่อสิได้แต่ละคลิปก็โอ้โทรศัพท์ร้อน
จะได้มื้อนี้ก็มาเว้าทางเอื้อยเพิ่น ให้ไปถามช่างว่าให้เพิ่นมาเบิ่งแล้วก็มา ถามเรื่องว่ามันเพิ่นสิเอาเท่าใดหั้นนะ
โดย
ราคาช่างเพิ่นนั่นแหละ ถ้าเรารู้ว่าราคาเท่านี้ก็สิให้เพิ่นได้ดำเนินการเฮ็ดเลย
โดยโดยเนาะ
เนาะ
ตอนแรกเลยผู้ขาสิไปถามเบิ่งแล้วผู้ขาก็สิให้คำตอบ
โดย โดย
โดยโดย
เพราะเพิ่นก็ถามมาแล้ว
คือว่าเพิ่นว่าโอเคว่าเรารู้แล้วก็สิเริ่ม
โดย
สั่งเครื่องสั่งเหล็กสั่งแร่มาเลยเนาะ
โดยโดย
คือแร่ตัวนี้เรานี่ยังมันก็บ่พอเนาะ
โดยยังอยู่แต่ก็บ่หลายหั้นนะ
แร่ที่แร่รอบก่อนน่ะเราสั่งมามันเราเฮ็ดหยังก่อแต่ก่อนน่ะ
ดื้อเลยลูก
มันเดือเนาะ
เอาไป
หากอยู่ทางนี้มันแบบบ่ได้แพงคืออยู่พู้นนะ
เฮ็ดห้องน้ำ
มันเป็นจั่งใดบ่แซน
สั่งมา
ฮะ
บ่
หลับตาก่อน
มันใกล้เด้
เพลงจั่งใด มันใกล้บ่
แม่นใกล้เราสั่งรถหนึ่งก็แบบชม
รถหนึ่งน่ะ1,800 รถหนึ่งเฮอย่าดื้อ
<laughs> เออมันก็แบบว่าพอดีทางเอื้อยเพิ่นก็เอามาโรย
อืม
โรยใส่ตามในเรือนมันก็บ่เปื้อนนะคือบ่มีได้แร่เปื้อนกว่านี้เดะนี่
นี่เนาะ
โดย
บ่ได้เป็นแต่ ย่างไปซี้เดะ
กันเปื้อนเด้
บ่ได้เปดปาดเด้อเนาะเวลาขี้ดิน
เออกันเปื้อนเลยอันนี้
โดยแม่นแล้ว
มันก็พอดีเป็นกันเปื้อนในตัวเลยอันนี้ <laughs> เออบ่มีดินแร่โอ้เป็นจั่งซี้เดะเนาะเว้ย
อืม แม่นๆเนาะอื อ
โดย
หญ้ามันก็บ่เกิดปานใดเนาะ
แม่นแล้ว แม่น
เพิ่นมาแต่ไสนี่คือเชี่ยวบัด
เพิ่นมาแต่วัดแต่ว่าเพิ่น
มาวัดบ่มา
โดย
วัดบ่
วัดบ่
แม่นแล้ววัดป่าเด้
อ๋อ
โอ้ยลูกกระโส
อืม
ดื้อขนาด
ๆโดย
อยู่ดีๆลูกล่ะ
กินนมอีกแล้วบ่
<laughs>
กินนมอีกแล้วบ่
เป้าเลือกเอาเอาตัว
อยากกินนมอีกแล้วติ
<laughs>
<laughs>
เอาตัวนี้
โอ้ยเสียดาย
รถหนึ่งนะ 1,800แห่
เออ
หลับตา
อืม
ทรายนะรถหนึ่ง1,500ทราย
ตาก่อน
ถือว่าบ่
อืม
แห่แพงกว่า
หนักส่ำเกรดนั้นปานใดเนาะ
โดย
เอาตัว
อิงตามมันก็ใกล้ใกล้ของนี่แหละเพิ่นมันก็ใกล้แน่นะ
เดี๋ยวนี้
ไก่แห้งไก่ทรายสิบ่
บริษัทแห่ทรายก็อยู่
ลงไปน้ำลงบ่ได้บ่เอ่ย
โดยลงแล้วบริษัทแห่ทรายน่ะไปทางนี้
ลง เออ
กินแล้วพดึกถิ่ม
ดื้อเลยลูก
บุญจักหัว
น้ำมันลงบ่ได้แต่ก่อนข้อยมาน่ะโอ้จนขึ้นมอเทิงพี้
นะ
อ่า
ลงแล้วน้ำคลอง
ลงหลายแล้วเนาะอ้อ
โดยลงมาแล้ว
เห็นอันว่า มูลหินน่ะบ่
ยังบ่ทันได้เห็น
อ๋อแต่ว่าก็เริ่มลดแล้วเนาะ
โดยแล้วเริ่มลดแล้ว
อืม
มันเป็นเมืองบ่มันเป็นเมืองเซเด้อบ่
มันเป็นแก้ง
บ่มันเป็นแก้ง
เป็นแก้ง
โดยมันแล้ว
เป็นแก้งแล้วก็เป็นก้อนหินก้อนหยังอยู่หั้น
กูแดดแล้
ยามช่วงเดือน
ว
เพิ่นก็เจ้าก็จกขึ้นมาสิบ่
บ่แบบมันเป็นหม้องเขาเจ้าไปเล่น
บ่อันนั้นเขาอันขี่เรือดูดอันนั้นเรืออันดูดแห่ดูด
อ๋อขี่เรือดูดเอา
อืม
ทราย
อื
บ่แม่นว่าเป็นเมือง
ม นึกว่าเป็นเมืองนะ
<laughs> มันเป็นมูลหินเนาะเอ้ยเป็นหินเป็นหยัง
โดยมันแล้วเป็นมูลหิน
เป็นเลินเป็นหยังซี้นะคนช่วงยามแล้งน่ะคนเข้าไปเล่นอยู่หั้นหั้นนะ
ช่วงสงกรานต์แล้วให้
โดยโดยโดย
น้องนิวน่ารักน่า
เพิ่นมาหลิ้น
ช่วงสงกรานต์อิหยังน่ะเขาเจ้าเฮ็ดร้านกินดื่มอยู่หั้น
รักน่า
อืมอือๆ
อา มีวงดนตรีพู้นแหละ
<laughs>
ดื้อ
เอาเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ซะจำนี้ก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อัปเดตคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกกะโซ่หั้นนะ
แม่นเนาะ นะ
โดย
สบายดีเด้อเนาะ บ่าวแสนเนาะ โดยเนาะ ไว้อัปเดตบัดคลิปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
โต เอาเนาะ เฮือนซานเพิ่นก็ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำ อันห้องครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย ไปบ่เป็นเด้อบ่าวแสนเอ้ย ข้อยก็ได้ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ โปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าสาลีสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคลิปเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ ว่าบ้านเฮือนทางแม่น้องน้ำเพชรนี่เป็นจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก็คำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย